คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอเชิญชมคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อผู้ป่วยยากไร้ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ร่วมรำลึกบทเพลงอมตะกับ 3 วงดนตรีชื่อดัง Pink Panther The Hot Pepper Singers และพบกับวินัยพันธุรักษ์ วิชัยบุญยยัน วิรัตอยู่ถาวร ในนามวงสามวิ และพบกับทอล์กโชว์เรื่องความสุขของหมอ โดยนักพูดชื่อดัง พันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาศิษย์เก่าแพทย์เชียงใหม่รุ่นที่ 15 วันศุกร์ที่ 28 กันยายน 2561 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ เอ็มเพรส โรงแรมดิเอ็มเพรส จังหวัดเชียงใหม่ บัตรราคา 2,000 บาท พร้อมอาหารค่ำแบบโต๊ะจีน ซื้อบัตรได้ที่งานประชาสัมพันธ์ และมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก ชั้น 1 อาคารเฉลิมพระบารมี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 053 935 609 053 936 150